หลอกแม่งหลอกหน้าเท้าหลอกหน้า
ไม่ดูตอนมันลาก
มันเตะเลย
เดี๋ยวดูตอนผมลากนะ
มันเตะกับโจก มันเสือเตะกับโจก อันไหนนี่หลอก
ตัวหนึ่ง ลองมอไซค์รถใหญ่
นี่โจนั่งอยู่ด้วย
บาง
มีเสื้อวัดพระรามสองนั่นน่ะ ไม่ใช่วัดพระรามสองนะ
ไม่ไหนอ่ะ
ได้ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่กันก่อน
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้มาดูนะครับคู่เดือดตีสองนะครับหนึ่งบางชันปะทะนิกบางมด เดี่ยวแปรข้ามหัวนะครับ ก่อนที่นิกจะเดินทางไปพม่านะครับคู่นี้จริง 6,000 บาทนะครับ บางนี่ นี่ยังสิยืนบอก โอเคครับให้บังนะครับให้แอดมินบังนะครับคุยนะครับภาคต่อพอดีผมจะขึ้นไปตัดสินนะครับ เอา อันไม่ใช่อะไร นับแต้มที่บอก
ครับ ไอตอนนี้เป็น เหลี่ยม เดี่ยวๆนะครับเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามหัวแปรนะครับระหว่าง น้องนิกบางมดกับน้องหนึ่งบางชันนะครับ ชิงรางวัลที่ คือตอนนี้มันเดือดเลยครับเหลี่ยมไหนก็ มีฝั่งละ 4-5 พันขึ้นนะครับอันนี้ก็ไปกลับ 10,000 บาทนะครับไปกลับ 10,000 บาทนะครับไปกลับ 10,000 บาทนะครับใครชนะก็ รับ 10,000 บาทครับเพราะว่าฝั่งละ 5,000 บาทนะครับ ตอนนี้แต้มไอ้น้องหนึ่งบางชันตามที่0-1นะครับน้องหนึ่งได้เสิร์ฟนะครับ0-1นะครับ เสิร์ฟแปรข้ามหัวนะครับเสิร์ฟแปรข้ามหัวนะครับ0-1สายสุดมาน้องนิกยกขึ้นมา โอ้ กระโดดสูงมากครับ1-0อันนี้น่าจะ13แต้มชนะนะครับ1-0น้องนิกเสิร์ฟไปขวาสุดเช็คขวา1ยกขึ้นมา ครับ ครับก็ ทุกท่านนะครับอันนี้เป็นการบันทึกเทปนะครับของ ไอ ตะกร้อเดี่ยวนะครับตะกร้อเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามหัวแปรนะครับระหว่างน้องหนึ่งบางชันตอนนี้ที่ตอนนี้แต้มคือ1-1นะครับเพิ่งเริ่มเกมนะครับอันนี้ชิงรางวัลไปกับ 10,000 บาทนะครับน้องหนึ่งเสิร์ฟมาน้องนิกยกขึ้นไป ตีไปมุมไหนติดเน็ตครับ2-1 2-1นะครับน้อง หนึ่งบางชันขึ้นนำนะครับ2-1ได้เสิร์ฟ ขวาสุดมานิกรับยกซ้ายขึ้นไป โอ้โหตีลูกนี้ตีได้สวยมากครับแปรได้นะครับ1ยกซ้าย ตีไปยังอยู่โอ้โห ครับ ทำเหมือนง่ายนะครับน้องนิกก็โอ้โหร่างกายดีนะครับเพราะว่าถ้าได้ซ้อมนี่ น้องนิกถ้าได้ซ้อมคือว่าจะซ้อมเกมยาวๆเลยนะครับซ้อมแบบจากเย็นถึงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครับถ้าได้ซ้อมครับคือถ้าไม่ซ้อมก็ไม่ซ้อมเลยครับแต่ถ้าได้ซ้อมนี่คือซ้อมยาวๆไปเลยครับ1-2น้องหนึ่งยกขึ้นมา เกมนี้น่าจะดูกันยาวๆนะครับเพราะว่า2-1ครับน่าจะเดือดนะครับน่าจะเดือด2-1เสิร์ฟมาเช็คซ้ายมาน้องนิกรับขึ้นมา ยกขึ้นไป จุกโอ้โห ครับ ยกตะกร้อได้เนียนมากนะครับยกตะกร้อได้ เนียนตานะครับเข้าไปหน้าเน็ตทุกลูกนะครับ ตอนนี้แต้ม1-2นะครับ1-2นะครับน้องนิก สายสุด รับด้วยหลังเท้าขึ้นมา น้องหนึ่งติดเกี่ยวแล้วลูกนี้ ไม่ได้แต้มครับเสียดายครับลูกนี้ น้องนิกจะติดประมาทไปนิดนึงนะครับคิดว่าจะหยอดนะครับแต่ว่า หนึ่งบางชันยังเกี่ยวด้วยหลังเท้าขึ้นมาแล้วก็สามารถ ล็อกสกอร์ไว้ได้ที่2-1เหมือนเดิมนะครับทำให้ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับสำหรับหนึ่งบางชันนะครับ2-1นะครับ เลือกไปทางไหนเลือกไปซ้ายพลิกเน็ตมาแต่น้องนิกยังรับขึ้นได้ง่ายๆครับยกขึ้นไป ลูกนี้ติดเข่าโอ้โห ยังอยู่นะครับ สุดยอดมานะครับน้องนิกตีไปติดเข่าแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ตีมาหายนะครับ ตอนนี้ความได้เปรียบอยู่ที่น้องหนึ่งบางชันนะครับ3-1น้องนิกรับขึ้นมา ออก4-1 4-1นะครับไอ้ก่อน ตอนลงสนามนะครับน้องนิกมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับถึงกับไอ้เอาตัวเองต่อ 5-4 นะครับแต่ว่า ขานอกในสนามมันไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้มันดึกเลยนะครับ ตอนนี้บอกท่านที่รับชมนะครับว่าเป็นเวลาตี 2เลยนะครับเป็นเวลาตี 2นะครับตอนนี้เป็นเวลาตี 2นะครับ ตี 2นะครับเนี่ย คือตะกร้อปะทะเคอร์ฟิวเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามียกเลิกเคอร์ฟิวไปเมื่อวานนี้ครับ ยกเลิกเคอร์ฟิวไปได้2วันนะครับเมื่อวันที่14วันนี้วันที่16วันหวยออกก็สู้กันยาวๆนะครับสู้กันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ อันนี้ก็ตี 2ตี 3เข้าไปแล้วครับ ดูแล้วน้องนิก ไม่ได้ง่ายนะครับ น้อง หนึ่งบางชัน เล่นดีนะครับเหลี่ยมนี้เล่นดีมากเล่นดีครับเล่นดีเล่นดีครับ4-1ครับตอนนี้ แต้มนำไปที่4ลูกแล้วครับช่วงห่างที่3ช่วงตัวนะครับ4-1ต้นเกมนะครับแต่ว่าทิ้งไป3แต้มแล้วครับสำหรับหนึ่งบางชันครับ อันนี้จะเสิร์ฟมาเช็คซ้ายครับน้องนิกรับขึ้นมายกขึ้นไป ลูกนี้หยอดติดหลังเท้าอีกแล้ว ได้แต้มนะครับ5-1นะครับ5-1นะครับ ครับ อาจจะพลิกความคาดหมายนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอ้ หลายๆท่านคงจะคิดว่า นี่ครับเสิร์ฟมาแล้วครับ ว่ายังไงน้องนิกลักขึ้นไป ครับ ต้องบอกว่า ตะกร้อเดียวๆกับ2-2นี่ครับไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นการเล่น2-2แล้วก็แลกข้ามหัวกันนะครับน้องหนึ่งบางชันนะครับ ไม่น่าจะ ครับ
ตังให้ไปแล้วนะ
ให้กับใคร
ให้กับพี่อ่ะ
ยัง
เอาพี่ไม่เอา
เดี๋ยวภาคตะกร้ออยู่ ครับ ถ้าเป็นตะกร้อ2-2แล้วก็แลกข้ามหัวกันนะครับหนึ่งบางชันนี่ แป๊บหนึ่งนะครับ
กีฬาพร้อม1 6
ที่ได้หายนี่ได้เมียกันนี่ละเลี่ยมนี่ละเฮ้ย กินไหนนิกน้อง เขามีในหกเหรอเจ๊
เสีย
ไม่หกเหรอ ถ้าชนะเอาไปกี่ร้อย เราไม่ได้บ่อย
6-1
200
ครับตอนนี้สกอร์ ค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่านิกบางมดครับตามหนึ่งบางชันที่1-6นะครับเป็นตะกร้อ เสิร์ฟแปรข้ามหัวข้ามแปรนะครับ1-6น้องนิกเช็คสั้นโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟสวยมากแต่ยังติดหลังเท้าอยู่ครับ ต้องยอมรับว่า ปฏิกิริยาการรับตะกร้อของน้องหนึ่งนี้เร็วมากนะครับลูกนี้พลิกเน็ตลงถ้าเกิดเป็นเวทเล็กๆหรือว่าอย่าง ตะกร้อบ้านๆนี่ครับไม่น่าจะมีสิทธิ์รับได้นะครับแต่น้องหนึ่งยังวิ่งเข้ามาแล้วก็เอาหลังเท้าช้อนขึ้นมาแล้วก็ รับขึ้นมาอย่างสวยลูกนี้ยิงขวามาน้องนิกลากเข้าไหม ลูกนี้ตีออก7-1นะครับไม่น่าเชื่อนะครับ7-1ครับ7-1นะครับเตะ 2,000 บาทนะครับไม่รู้ว่า น้องนิกจะดึงไว้หรือยังไงครับแต่ดูจากรูปเกมนะครับ เป็นตะกร้อเดียวแล้วก็ นิกบางมด การลากทำเป็นรองของหนึ่งบางชันนะครับการลากทำเป็นรองหนึ่งบางชันนะครับตอนนี้8-1แล้วครับ8-1นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเหลี่ยมนี้ครับนิกบางมดไม่น่ายอมนะครับ หลังจากที่อาทิตย์นี้นิกบางมดไปเตะที่เมียนมานะครับ ไปเดี่ยวกับมือหนึ่งของพม่านะครับมือหนึ่งสายเถื่อนนะครับ มือหนึ่งสายเถื่อนของพม่าในเหลี่ยมในสองเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีแล้วก็เสิร์ฟแปรข้ามฟรีเนี่ยกลับมานี่ครับน้องนิกคงจะไม่ยอมนะครับอาจจะขอแก้หนึ่งบางชันถ้าแพ้นะครับถ้าน้องนิกแพ้นะครับอาจจะขอแก้แล้วก็อาจจะขอเพิ่มราคาด้วยครับ แล้วก็ลูกนี้คู่นี้อาจจะเดือดนะครับอาจจะเดือดนะครับหลังจากที่น้องนิกกลับมาจากพม่านะครับอาจจะเดือดเรื่องราคานะครับในเหลี่ยมนี้นะครับในเหลี่ยมนี้นะครับ อาจจะเตะกันสองเหลี่ยมเลยนะครับเพราะว่าเห็นท้าทายไว้ว่า เดี๋ยวแปรข้ามฟรีด้วยแล้วก็เดี๋ยวแปรข้ามหัวด้วยครับ น้องหนึ่งถ้าน้องหนึ่งชนะเหลี่ยมนี้น้องหนึ่งก็อาจจะ มีการติด option นะครับเพราะว่าชนะมาอาจจะได้เปรียบอาจจะขอเดี่ยวแปรข้ามฟรีแล้วก็ เดี่ยวแปรข้ามหัว2 option ไว้นะครับเพราะว่า น้องหนึ่งคงจะคิดว่าเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามหัวอาจจะ ชนะง่ายกว่าเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ 10-1นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้องนิกบางชัน น้องนิกบางมดนะครับขึ้นนำ 1-0 ก่อนนะครับนั่นนะครับตะกร้อคู่นี้ครับนิกบางมดขึ้นนำ 1-0 ก่อนนะครับแล้วก็ ขานอกนะครับฝั่งนี้ต่อ 5-4-3-2 ไม่มีใครลองเลยนะครับไม่มีใครลองเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ไอ้ หนึ่งบางชัน นำยาวๆเลยนะครับ นำยาวๆเลยครับ 10-1 นะครับไม่น่าเชื่อนะครับแต่ก็คู่นี้13 แต้มคือเส้นชัยนะครับ13 แต้มคือเส้นชัยนะครับ 10-1 ครับ 10-1 ครับดูแล้วน้องนิกบางมดก็อาจจะไม่ฮึดแล้วนะครับอาจจะไม่ฮึดแล้วครับ 10-1 1-10 ครับเปลี่ยนทรง ครับ ก่อนเตะคู่นี้นะครับทางราคานิกบางมดมีไม่อัดนะครับมีไม่อัดนะครับแต่ว่า ฝั่งของหนึ่งบางชันบอกว่าขอซ้อมแค่ 2,000 บาทนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าต่างฝ่ายต่าง จะยังไงนะครับ ลูกนี้ออกนะครับ ตามมาห่างนะครับ2-10นะครับ2-10แต่สำหรับผมคิดว่าแต่สำหรับ คงคิดว่าเหลี่ยมนี้นิกบางมดคงจะไม่ยอมครับอาจจะแก้แน่นอนครับเสิร์ฟออกไปเลยครับออกไกลเลยครับออกเยอะเลยครับ เสิร์ฟไม่ลงเสิร์ฟไม่ลงคือ ดูแล้วถ้าเป็นเดี่ยวนี่การลากเข้ามาโขกนี่ของหนึ่งบางชัน ทำได้ดีกว่านิกบางมดนะครับลูกนี้ลากเข้าไป นะติดอีกแล้วครับ นิกบางมดเหมือนกับโขกแบบยังๆไว้นะครับ11-2 11-2 ครับ เกม13นะครับ 11-2 เสิร์ฟเช็คโอ้ ลูกนี้ออกนะครับแต่มองดูเหมือนลงนะครับแต่ว่าก็ต้องให้เครดิตกรรมการนะครับ2-11นะครับ แต่ก็คู่นี้เกม13นะครับ2-11น้องนิกเช็คขวาลูกนี้เสิร์ฟได้สวยนะครับ ก็อาจจะหนึ่งบางชันก็อาจจะไม่เคี่ยวเท่าไหร่นะครับช่วงนี้เพราะว่านำเยอะนะครับ3-11นะครับ เพราะว่าน้องนี้ช่วงนี้นำเยอะเสิร์ฟไปซ้ายสุดแตกอีกแล้วครับ4-11นะครับเอาต้องดูกันยาวๆนะถ้าเกิดการพลิกล็อกขึ้นมาก็โอ้โหก็ ต้องขอใช้คำพูดของปามเมธครับว่าไม่อยากจะเชื่อนะครับ แต่ความที่เป็นไปได้ที่จะพลิกนะมันน้อยมากนะครับดูแล้วน้อยมากนะครับ4-11เสิร์ฟไปที่เก่าโอ้โหลูกนี้ออกนิดเดียวนะครับเหมือนจะลงนะครับออกนิดเดียวนะครับ11-4นะครับความห่างของแต้มที่7แต้มนะครับ11-4แล้วก็เกม13นะครับลูกนี้ลากไม่เข้าแล้ว ติดแล้วลูกนี้ ไม่น่า ครับ เหมือนกับว่า เวลาเล่น ฝั่งละคนเนี่ยครับการลากตะกร้อเข้ามาโขกของหนึ่งบางชันนี่จะทำได้ดีกว่านิกบางมดนะครับ นิกบางมดโขกดีกว่านะครับถ้าสองคนแล้วมีคนชงให้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเดี่ยวกันนะเหมือนกับว่าการลากเข้าไปตีหัวการลากเข้าไปโขกเนี่ยของดูสิครับรับได้อีกครับ นะครับ เกมนะครับ ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อว่า ขาดลอยขนาด ครับนิกบางมดบอกว่าขอเตะ 5,000 เลยครับ <laughs> แพ้ขาดเนี่ยขอเพิ่มราคานะครับ
นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวท่านว่างอยู่
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับจบเกมนะครับนิกบางมดสู้ไม่ได้ครับ ตอนนี้นิกขอ5แต้มเตะ 5,000 3แต้มเตะ 5,000 หนึ่งบางชันบอกว่าไม่ไหวเหนื่อยแล้วครับมันดึกแล้วครับตอนนี้ตี 2ตี 3แล้วนะครับ เตะให้รู้จักไปเลยนะฮะนิกบอกนะ <laughs> ตอนนี้เหลือแต่แปรข้ามฟรีนะฮะนั่นเจ้าหนึ่งบอกว่า แปรข้ามฟรีนี่ขอ วันหน้า นะครับแปรข้ามหัวนี้นิกสู้ไม่ได้ครับต้องยอมรับนะฮะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับใครที่รับชมทางช่อง YouTube คัมภีร์ตะกร้อก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ